สุดยอด เมนูอีสานบ้านเฮาอะไป ซุมื้อนี้บ่แม่นแค่อีสานบ้านเฮานะ <laughs> ไปทั่วเลยนะครับ ซอยจุ๊เนี่ย ทั้งมะระทั้งสะเดา มาพ้อกันอีกแล้วครับผม เมนูเด็ดอีกคือเก่าล่ะครับ <laughs> ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อครับเด้อ FC ทุกๆท่าน มื้อนี้อีสานกินเรียบสิพามากิน เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ทีเด็ดเลย นี่ สวยๆงามๆสดๆใหม่ๆ มีตับ เนื้อคะน้าเด้อครับเด้อ คะน้าใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นไส้มันเด้อครับเด้อ ไส้ขม ไส้ขมนะครับ อันนี้เป็นทีเด็ดบาดนี่ เด็ดกว่านั้นอีก <laughs> นี่ เป็นน้ำจิ้มน้ำเพี้ยของเฮาเด้อครับเด้อ เฮาสิมาเฮ็ดงัวน้อยเกือกตม คือเขาเจ้าเบิ่งนะ บัดเทื่อมันเปรี้ยงป้างคือเจ้า อ่ะ ผักก็สิมีผักปลูกหน้าบ้านเนาะครับเนาะ ผักสะเดานี่ขาดบ่ได้เลย สะเดานี่เข้ากันคัก ขม ขมดียังบ่พอ ขมดีขมเพี้ยยังบ่พอ ต้องพึ่งสะเดาอีก สายขม สายขม แล้วก็สิมีผักกาดนะครับนะ ผักกาด ผักชี ผักชี ต้นหอมผักชีนะครับนะ แล้วก็สิมีกระเทียม บักเขือมีหน่อยหนึ่งนะครับเด้อ แล้วก็สิมีลูกโดด ลูกโดดมันเป็นพริกอ่อน พริกอ่อนครับ แล้วก็ได้อันนี้มาหน่อยหนึ่ง หกเจ็ดลูก ไอ้มะระนะครับนะ เดี๋ยวเฮาสิมาราดน้ำจิ้มลงเลยดีกว่า หิวแล้ว น้ำลายไหลแล้ว <laughs> มาราดลงเลยดีกว่า นี่ครับ โอ้ย ราด เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ งัวน้อยเกือกตมครับนะ เดี๋ยวเทเลยดีกว่า ราดลงไป ปื๊ด นี่ เยิ้มๆครับ เอาแบบซดอะ สไตล์ซดอะครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อครับเด้อ มาแล้วมื้อนี้ซดแบบเต็มที่สะใจ มาครับ มาลองซิมเบิ่งก่อน คำแรก คำแรกครับ คำแรกแฮงหมาน ล้นเด้นี่ <laughs> ล้นเลยเด้ คำแรกแฮงหมานครับ คำแรกนี่ใส่ทุกอย่างเลยดีกว่าเนาะ ใส่พร้อม ขออนุญาตใส่มือนำเด้อ ทั้งช้อนทั้งมือนี่ครับ คำแรกครับ นี่ <laughs> เพื่อ FC ทุกๆท่านนะครับเด้อ แซ่บๆนำกัน โอ้ น้ำลายก็ไหล เดี๋ยว <laughs> อีกหน่อยครับ จวดครับ สุดยอด คำแรก เว้าบ่ได้ <laughs> เต็มปาก อันนี้เฮาสิหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าเลยมันเถาะไป เดี๋ยวหยิบให้เบิ่ง เต๋าแบบใด เหมือนนี่ ลูกเต๋านะ นี่ครับ หั่นเป็นลูกเต๋าเลยมันเถาะไป นี่ บ่แม่นหั่นบางๆ เด้ ลูกเต๋า ลูกเต๋าครับผม เอา นี่ ใส่เข้าไปโลด คันผักสะระแหน่นี่นะ บ่ต้องไปเด็ดก้านมันดอก มันหอม ทั้งก้านทั้งใบอะ ทั้งก้าน เอ้ย ทั้งกิ่งเนาะ ทั้งกิ่งทั้งใบมันเนาะ สุดยอดอะเมนูอีสานบ้านเฮาล่ะไป ซุมื้อนี้บ่แม่นแค่อีสานบ้านเฮานะ <laughs> ไปทั่วเลยนะครับ ซอยจุ๊เนี่ย ทั้งมะระทั้งสะเดา แซ่บครับ มีข้าวนำ มื้อนี้สิบอกว่าผักหลายครับ เอิ้นว่าเป็นสวนเลยก็ว่าได้นะ นี่ ใส่ไปครับ ตับนะ อันนี้ เนื้อครับผม แล้วก็คะน้าครับ นี่ ลองมือ โอ้ เข้าปากลงหมดเนาะ ไป สาม สอง หนึ่ง ไป อื้อหือ แซ่บหลาย มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนำกัน ใส่จนเหื่อแตกแล้วไป กิน หิว หิว <laughs> นี่ มาครับ มา เคยเฮ็ดงัวน้อยเกือกตมอยู่สองเทื่อมั้ง เทื่อแรกนะ เทื่อแรกก็บ่ปานใดนะ แต่ก็กินได้ แซ่บ เทื่อที่สองนี่ อื้อหือ บอกเลยว่าจั่งซี้เลยนะครับนะ มื้อนี้ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้อีสานกินเรียบ เดี๋ยวเฮาสิมาลองใส่เบิดแล้ว เหลือสามกษัตริย์ สามอย่าง มีเนื้อนะครับนะ คะน้า โอ้ เหลือสองอย่าง ตับเบิดแล้ว อ่ะ เพิ่มเนื้อเข้าไปครับ นี่ เต็มซ้อนพอดี เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ อ่ะ มื้อนี้ไปแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ไป